ตั้งแต่หนุ่มยันหัวงอกแล้วไม่เคยมี ขอเถอะอย่าเบียดเบียนพวกเรามากนักเลย เราเพิ่งจะได้นายกที่ดีข้าวเนี่ย บรรพบุรุษของเรา ให้มาปู่ย่าตาทวด
คืนแกเถอะค่ะ
ขอเถอะพ่อหนุ่มเอ้ย
ก็ได้คืนอ่ะ
ขอคืนเถอะพ่อหนุ่ม ลุงมันเป็นที่พึ่งแล้ว ลุงมันเป็นที่พึ่งจริงๆ
ใจเย็นนะใจเย็นนะลุงนะนะครับนะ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 
ชีวิตจนป่านนี้แล้วเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้ว
ก็เอาข้าวคืนกันไปเถอะค่ะก็จบ
ขอคืนเถอะ
เดี๋ยวจัดการให้นะครับเราประสานให้ทุกอย่างใจเย็นๆนะใจเย็น
ไม่ใช่ข้าวค่ะเดี๋ยวพี่ก็ไม่เข้าใจว่า
รู้รู้เดี๋ยว อ่ะ
มันทำใครไม่ได้แล้ว
ที่สุดแล้วชาวไร่ชาวนาแล้ว
แก่แล้ว เจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วหนุ่ม
คืนแกเถอะค่ะแกตั้งใจเอามาให้ท่านนายกนะคะคืนเลย
จากหนุ่มตาใสตอนนี้เท่าตาคุณแล้ว นะหมดเมตตาพวกชาวนาเถอะ นะครับ
คืนแกเถอะค่ะแกตั้งใจเอามาให้ท่านแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยว